พนักงานแล้ว3-4คนจากตัวเบรกเช่นถ้าเกิดเราเซตเบรกไว้ประมาณ 10 โมง ใช่ไหมคะก็ เซตไว้3-4คนรับผิดชอบแถวไหนแถวนั้น <laughs> อย่างเงี้ย
เอ้าทำไมนั่งยืน เวลาเล่นเขาต้องเดินไปตามล็อก
ไม่เราไม่มีจอแต่ว่าตอนที่ไปสอนที่
มันจะมีขึ้นค่ะขึ้นมีมันจะมี powerpoint
โอเคถ้างั้นตอนนี้ อะไรนะคะเดี๋ยวซิปโป้มาเดี๋ยวซิปโป้มาซิปโป้เชิญ
ไม่มีไม่จ่ายค่ะเพราะว่ามันเป็นประชุมราชการอย่างเดียว อ๋อ
มาให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของพวกเราวันนี้ค่ะ
โอ้ยหนึ่ง เกือบได้กินปลาร้าดิบอีกแล้ว สอง นี่กินปลาส้มดิบ ตอบคำถาม
84 พรรษา ตลอดจนในปีพุทธศักราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา ใน2วันนี้ 24
ต่อในการนี้เรียนเชิญท่าน นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนแผนงานควบคุมป้องกันพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำ
ไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ของพื้นที่เสี่ยง 27 จังหวัด ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานภายผู้เสียชีวิตประมาณ 20,000 คน โดยเฉพาะมะเร็งท่อน้ำดีเป็นปัญหาสุขภาพในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งของการป่วยคือพฤติกรรมการบริโภคปลาน้ำจืดเกล็ดขาวแบบดิบๆสุกๆกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายดำเนินการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2522 ทำให้ความชุกของโรคพยาธิใบไม้ตับลดลง แต่ปัญหา ในปี พ.ศ. 2568 ประชาชนคนไทยปลอดภัยจากโรคพยาธิใบไม้ตับ อัตราการเสียชีวิตผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีลดลง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 84 อำเภอ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2559 ที่จังหวัดสกลนครที่ผ่านมา โดยกำหนดมาตรการในการสอนในโรงเรียน 3 มีการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงมะเร็งท่อน้ำดีในประชาชนอายุ 40 ปีขึ้นไป การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานภายใต้โครงการกำจัดปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีถวายเป็นพระราชกุศลขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านเคารพทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงาน ภายใต้โครงการกำจัดปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็ได้ชี้ให้เห็นถึงความพยายามในการที่จะกำจัดปัญหาพยาธิใบไม้ตับและก็มะเร็งท่อน้ำดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับ การกำจัดปัญหานี้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมาช่วยกันแก้ไขปัญหา และในปี 2559 นะครับกระทรวงสาธารณสุขและภาคีเครือข่ายก็ได้ช่วยกันจัดทำแผนยุทธศาสตร์ ทศวรรษกำจัด พยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี โดยมีเป้าหมายร่วมกันที่จะทำให้คนและก็ปลาเนี่ยปลอดพยาธิคือให้มีต่ำกว่า1% แล้วก็ตับปลอดจากมะเร็ง กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินโครงการกำจัดปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและก็มะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ครบ 70 ปีในปีพุทธศักราช 2559 พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจะทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ตลอดจนในปีพุทธศักราช 2560 เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา เพื่อจะแก้ไขปัญหาพยาธิใบไม้ตับและก็มะเร็งท่อน้ำดีในประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกรวมทั้งหมดเนี่ย 27 จังหวัด โดยในปี 2559 เนี่ยครับเราได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งในและก็นอกกระทรวงสาธารณสุข นะมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้มอบเครื่องอุลตราซาวด์ให้ สำหรับโรงพยาบาลเราในการที่ใช้คัดกรองผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี แล้วก็ประโยชน์อย่างอื่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับภาคเอกชน และก็สถาบันการศึกษาต่างๆ โดยเฉพาะมหาลัยขอนแก่นนะครับได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือร่วมกัน ในการที่จะสนับสนุนดำเนินงานผ่านทางโครงการ CASCAP Cholangiocarcinoma Screening and Care Program ในปีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับผมอยากจะเล่าว่าจริงๆเรื่องพยาธิไม้หน้าตับเนี่ยนะครับเป็นปัญหาของคนภาคอีสานนะครับเสียชีวิตปีหนึ่ง10,000 คนขึ้นไป 14,000 ถึง 20,000 คน นะครับ แล้วก็คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นวัยนะครับวัยแรงงานเป็นกำลังหลักของครอบครัวนะครับแม้แต่ผมเชื่อว่าพวกเราเอง นะครับก็คงรู้จักคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็เป็นคนซึ่งกำลังที่สำคัญเพื่อนเราเองก็มีญาติเราเองก็มี เพื่อนผมกับคุณหมอวุฒิไกรก็เสียชีวิตด้วยมะเร็งตับ นะครับนั้นคนอีสานเนี่ยนะครับก็ รับผลตรงนี้มาเยอะนะครับนั้นท่านเองนะคนเป็นอีสานผมคิดว่าน่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับที่ว่าจะช่วยกันทำยังไงที่จะลดปัญหาหรือกำจัดปัญหานี้ให้หมดไปให้ได้ นะฮะเคยมีหลายๆท่านทำนะฮะแต่ว่าก็โครงการมันไม่ต่อเนื่อง นะครับแล้วในระยะแรกเนี่ยนะครับยิ่งสมัยตอนผมเป็นนักเรียนแพทย์เป็นแพทย์จบใหม่ๆเนี่ยนะฮะถ้าเจอมะเร็งตับก็ไม่เป็นไรก็เตรียมกลับบ้านแล้วก็รอเวลา เพื่อเสียชีวิตใน6เดือนนะฮะ แต่วันนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะฮะวันนี้เรามีเทคโนโลยีมีวิชาการที่ก้าวหน้า ปัญหามีแล้วมันมีวิชาการมีเทคโนโลยี นะครับตอนผมเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับตอนนั้นนะทางสมัชชา นะครับสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเห็นความสำคัญก็คิดว่าคงต้องทำยุทธศาสตร์และแก้ปัญหานี้ให้กับทางพี่น้องทางภาคอีสานภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกคือสระแก้วก็คือว่าคนอีสานไปถึงไหนก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ตามไปด้วยเรื่องของพฤติกรรมอาจจะมีเรื่องของเจเนติกเรื่องยีนด้วย นะครับในทางวิชาการตอนนั้นนะฮะเราก็ทำยุทธศาสตร์ก็ต้องมาดูนะครับมาดู CASCAP ของอาจารย์วรณรงค์นะไปดูที่ละว้าโมเดลไปดูที่ร้อยเอ็ด นะครับไปดูหลายๆแห่งแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องซึ่งเป็นไปได้ ที่จะต้องดำเนินการนะครับมันมีปัญหามันมีวิธีการ เราถึงออกมาเป็นยุทธศาสตร์นะครับมีเป้าหมายที่ต้องจัดการเรื่องของ พยาธิให้ต่ำกว่า 1% นะครับทั้งในปลากับในคน นะครับเพื่อที่จะได้ไม่มีเรื่องของมะเร็งนะฮะ เราคิดกันว่าอันที่หนึ่งเอาง่ายๆเลยหนึ่งทำยังไงให้ปลาเนี่ยปลอดพยาธินะครับมันเกิดจากสภาพแวดล้อมเกิดจากที่ไปถ่ายลงน้ำ นี่ในส่วนนี้ทางกรมอนามัยและทางส่วนท้องถิ่นที่ต้องเข้ามาช่วย นะครับ ส่วนที่2คือทำยังไงไม่ให้คนเป็นพยาธิคนปลอดพยาธิเนี่ยก็คืออย่ากินปลาดิบ นะครับหรือกินปลาดิบก็ต้องไม่มีพยาธิ หรือมีพยาธิก็ต้องไม่ติดต่อ นะฮะ ถ้าเกิดเราจัดการขั้นที่1ได้เนี่ยปลาปลอดพยาธินะครับถ้าเขายังกินดิบอยู่เนี่ยมันก็จะลดการติดโรคได้แต่ที่ดีสุดก็คือกินสุกจะได้ไม่ติดโรคอื่นที่อาจจะมีนะฮะ ทางกรมควบคุมโรคก็ช่วยดูแลในเทคโนโลยีตั้งแต่ นะฮะทำยังไงที่ไป ป้องกันพฤติกรรมนะฮะสอนในนักเรียน นะฮะ หรือปลาทำไงให้มัน เซอร์คาเรียมันตายอ่ะที่มาขอนแก่นที่จันทร์เขาทำที่ปลาร้าต้องหมัก30วันใช่ไหมฮะ ปลาส้มแช่ นะฮะ-20 3วันใช่ไหม ถ้าเกิดตู้เย็นบ้านเราก็ 5-7 วันเอาชัวร์ๆก็7วันใช่ไหมฮะถ้า5วันใน freezer อย่างเงี้ยคิดว่ามันเซอร์คาเรียมันตายแล้วมันไม่ติด นะฮะ ถ้าติดแล้วก็ตรวจ อุจจาระถ้าเจอก็ ถ่ายพยาธิ อันนี้คืออันที่2ที่ทำไงให้คนต้องปลอดพยาธิ อันที่3ก็ต้องทำให้ตับมันปลอดมะเร็ง นะครับ ถ้าป้องกันได้ดีก็โอเคน้อยถ้าเกิดมีก็ต้องไปคัดกรองด้วยอุลตราซาวด์ซึ่งตอนนี้ก็ลงไปที่โรงพยาบาลอำเภอหลายๆแห่งแล้ว นะครับตอนนี้ก็ได้สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะอาจารย์หมอลงนะไปคุยกับทางสำนักทรัพย์สินเนี่ย เดิมได้มา16เครื่อง ปีนี้ได้40ปี59เนี่ย นะครับทางสำนักทรัพย์สินให้40แจกไปแล้ว20 อีก20เดี๋ยวคงตามมา ปี60คงจะได้อีก40รวมแล้ว96ยี่นั่งคุยกันที่โต๊ะอาจารย์บอกอาจารย์จะหาให้อีกสัก4สัก100 100ถ้าทุกวันทุกเครื่อง ได้10คนเงี้ยตรวจได้คัดกรองได้10คนเนี่ย วันหนึ่งก็ได้เท่าไหร่ละ100เครื่อง1,000คน ใช่ไหมฮะปีหนึ่งก็ 365,000 ใช่ไหม นะครับ นี่เดี๋ยวที่กระทรวงก็จะดูนะครับตอนนี้มีเขาให้ ของบ นะเป็นงบกลางนะครับซื้อเครื่องภัณฑ์ที่ต่ำกว่า2ล้าน นะหรือซ่อมแซมหรือสิ่งก่อสร้างต่ำกว่า2ล้าน นะครับก็บอกเลยนะฮะจังหวัดไหนนะฮะที่มีความจำเป็นในเรื่องของอุลตราซาวด์นะนี่ผมให้ท่านรองโอภาสช่วยรวบรวมนะเพื่อรีบทำ นะครับไปจนถึงสิ่งอื่นๆนะถ้ามีความจำเป็นนะฮะครุภัณฑ์ต่ำกว่า2ล้านรถพยาบาลสมมตินะหรืออันอื่นนี่แถมไปด้วยเลยก็ได้รีบทำเรื่องแล้วก็เดี๋ยวทาง ไม่ต้องรอสนยแจ้งมานะฮะทำสวนขึ้นไปเลยก็ได้แจ้งไปกับทางสนยเขาเลยนะครับแต่ส่วนเรื่องอุลตราซาวด์เนี่ยเดี๋ยวทางท่านรองโอภาสช่วยบอกด้วยละกันแต่ละจังหวัดที่ไหนต่างๆนะครับที่นอกเหนือเกินกว่า100เครื่องที่คิดว่าเราจะได้แล้วเนี่ย นะครับเพราะโรงพยาบาลชุมชนเราประมาณสัก300แห่งเนี่ย นะครับลองดูก็แล้วกันแต่ขอให้ใช้ให้คุ้มค่านะอย่าไปคิดว่าเขาให้ขอก็ขอไปขอไปเสร็จแล้วก็ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์มันก็เสียเงินเปล่าๆนะครับ อันนี้คือ เรื่องตรวจคัดกรองคัดกรองเสร็จก็ต้องส่งไปผ่าตัด แต่ทำให้ตับปลอดมะเร็งได้ก็ต้องตัดทิ้งอ่ะ นะครับหลังจากที่อุลตราซาวด์เสร็จแล้วก็ต้องไปทำ MRI ก็มีกระบวนการมีอะไรส่งต่อไปนะครับก็คุยกันบอกถ้าได้เครื่องเยอะเดี๋ยวเกิดคัดกรองมาเยอะๆจะเอาหมอที่ไหนผ่าตัดนะ บอกอาจารย์ก็ยังคุยว่าสงสัยก็ต้อง train หมอที่ทำผ่าตัด หมอศัลยกรรมมา fellow อีกสัก1 ปี นี่ก็คุยกันที่โต๊ะอาหารบอกเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยเป็นจุดนะฮะที่จะทำมหาลัยขอนแก่นนะเอาง่ายอย่างนี้เลยนะครับที่จะช่วยเรื่องของ training 1 ปี นะครับก็ให้หมอสันมา fellow 1 ปีนะครับที่มหาลัยขอนแก่นนะฮะที่โรงพยาบาลขอนแก่นเราก็เปิดได้นะครับที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีก็เปิดได้โรงพยาบาลสุรินทร์ก็เปิดได้อย่างน้อยโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขอีกสัก3 แห่ง นะครับแล้วก็ของ มหาลัยขอนแก่น นะครับก็เป็น4 แห่งเนี่ยเปิดเพื่อที่จะ train นะครับ คุณหมอเพื่อทำผ่า ทำ hepatectomy ทำอะไรเกี่ยวกับตับนี้ให้ได้ นะครับเพราะถ้าคัดกรองมาเยอะๆแล้วผ่าไม่ได้มันก็ติดอีก นะครับอันนี้ก็ต้องเดินหน้าตรงจุดนี้นะครับนี้ step ที่4ถ้าเกิด ทำผ่าตัดไม่ได้อันนี้ก็ต้องไปรักษาทำไงให้เขาไม่ทรมานคุณภาพชีวิตที่ดี ก็เป็นเรื่องของ palliative care ทั้งในแผนปัจจุบันหรือ palliative care ในทางการแพทย์แผนไทย นะครับสกลนครหรือในหลายๆจุดนะครับซึ่งก็ชวนให้สถาบันมะเร็งเนี่ยเข้ามาดูด้วย เอาหมอทางด้านรักษามะเร็ง นะครับ oncologist มาดูที่วางดีไซน์ถ้าเกิดใช้แพทย์แผนไทยจริงแล้วออกมาผลเป็นยังไงเทียบกับแพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าไม่ได้ให้การรักษา นะครับคงต้องให้ทางสถาบันมะเร็งเขาเข้ามาช่วยด้วยนะครับหรือทางมหาลัยขอนแก่นจันทร์จะชวน oncologist มาทำผมก็ว่าน่าจะดี นะครับเพราะว่าโอเคเราทำส่วนที่เราผ่าตัดได้แต่ส่วนที่เคสที่ผ่าไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับให้แล้วยังไงให้ลดการทุกข์ทรมานนะครับหรือว่าดูถ้ายาแผนไทยเราดีจริงเนี่ยโอเคขนาดมะเร็งลดลงแล้วทำให้อยู่ได้นานขึ้นไหม นะนี่คือสิ่งที่ต้องเดินไปในข้อที่4แล้วนะฮะที่ผมพูดในปลาปลอดพยาธิคนปลอดพยาธิตับปลอด มะเร็งใช่ไหมอันที่4ก็ อยู่กับมันให้ได้ palliative care นะอันที่5คือบริหารจัดการ บริหารจัดการเนี่ยคงมองในส่วนของง่ายๆก็ดู six building block ก็ได้เนอะผลเร็วนะเรื่องนี้ จำเป็นที่ต้องมีทางวิชาการมีผลงานศึกษาวิจัยแล้วได้ผลดีอย่างเงี้ยนะที่อื่นก็เอาขยายผล ไปทำต่อนะครับเพราะว่าคนที่มาประชุมวันนี้ถือว่าเป็น carrier ที่ยิ่งใหญ่นะต้องเอาสิ่งดีๆไปขยายในจังหวัดของท่านด้วย นะครับพวกเรารู้จัก carrier มันติดโรคติดกันง่ายนะพวกเราต้องเอาติดดีๆกลับไปจังหวัดตัวเองบ้างมาดูคนอื่นเขาแล้วก็ท่านครับผม เชิญครับที่ท่านครับติดตรงนี้
เชิญค่ะเชิญค่ะ กล้องพร้อมไหมคะ เอาเลยค่ะ
โอเค ค่ะอยากให้ท่านพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะว่าโรคพยาธิใบไม้ตับเป็นยังไงบ้าง
คือพยาธิใบไม้ตับนะครับแล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีในภาคอีสานเนี่ย ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ พี่น้องคนไทยเราเสียชีวิตเนี่ยประมาณปีหนึ่ง20,000 คน ซึ่งสูงมากนะครับแล้วก็เกิดจากพฤติกรรมในการที่รับประทานปลาดิบ นะครับแล้วปลาเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด นะครับ แล้วคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับอย่างเช่นไปอยู่ที่สระแก้ว นะครับก็ยังมีพฤติกรรมนี้อยู่และอาจจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยก็ทำให้คนทางสระแก้วก็ยังมีพยาธิใบไม้ตับแล้วก็กลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีเลยทำให้การเสียชีวิต มากนะทางภาคเหนือก็มีนะครับทางเชียงใหม่ทางลำปางทางน่านก็สูง อันนี้คือปัญหานะครับนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยต้องการที่จะกำจัดแล้วก็คุมให้ได้ ภายใน10 ปีนะใน10 ปีนะครับทำยังไงให้ปลาเนี่ยนะครับไม่มีพวกพยาธิเนี่ยให้ต่ำกว่า 1% คนก็เช่นกันนะครับในภาคอื่นเนี่ยในอย่างเช่นคนภาคกลางคนภาคใต้เนี่ยนะครับตรวจอุจจาระเนี่ยเจอไข่พยาธิเนี่ยต่ำกว่า 1% นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องมะเร็งท่อน้ำดีต่างๆนะ เราก็เริ่มต้นด้วยการจัดการสภาพแวดล้อมซึ่งได้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาช่วยมากนะครับเรื่องการกำจัดสิ่งปฏิกูลไม่ให้ทิ้งลงน้ำ นะครับถ้าไม่ถ่ายลงน้ำไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงน้ำเนี่ยปลาก็จะปลอดจากพยาธินะครับ นักเรียนก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องของการไม่ทานปลาดิบ นะครับหรือต้องทานปลาซึ่งผ่านกระบวนการแล้ว เช่นนะครับปลาร้าก็ต้องหมัก30 วันขึ้นไป นะฮะปลาส้มเนี่ยต้องแช่ตู้แช่นะครับเพื่อที่จะทำให้ ไข่ของพยาธิเนี่ยตาย นะครับเวลาไปรับประทานก็จะได้ไม่ติดโรคนะฮะนอกจากนี้ก็มีการตรวจอุจจาระนะครับและให้ยาถ่ายพยาธิ ขั้นตอนที่3นี้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจคัดกรองด้วยเครื่องอัลตราซาวด์นะครับเพื่อที่จะตรวจดูในระยะเริ่มแรกที่เป็นมะเร็งและจะได้ทำผ่าตัดแล้วก็สามารถที่รักษาให้หายขาดได้ ตอนนี้เรามีวิทยาการที่ทำผ่าตัดนะครับแล้วก็ตรวจคัดกรองได้รวดเร็ว นะครับสามารถที่จะช่วยชีวิตได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นพยาธิถ้าเกิดใครเป็นโทษนะครับเป็นมะเร็งตับเนี่ยจะเสียชีวิตภายใน 5-6 เดือน แต่ตอนนี้ดีขึ้นนะครับถ้าท่านตรวจแล้วพบตั้งแต่ระยะเริ่มแรก นะฮะอันนี้ก็สิ่งที่เราดำเนินการนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับวันก่อนก็ไปพบท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยทุกโรงเรียนเนี่ยได้สอนในเรื่องนี้นะครับมีหลักสูตรไปต่างๆนะครับแล้วก็สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับที่ให้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับปีนี้คงได้40 เครื่องและปีหน้าคงจะได้อีก40 เครื่องเพื่อกระจายลงในโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ ทางมหาลัยขอนแก่นนะครับเป็นโครงการ CASCAP นี่ก็ช่วยเต็มที่เลย นะครับในการที่จะช่วยกันรณรงค์แล้วก็ผลิตองค์ความรู้แล้วก็ช่วยเช่นช่วยเรื่องของ เทรนนิ่งคุณหมอศัลยกรรมเพื่อทำผ่าตัดด้วย นั้นสิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเกิดทุกภาคส่วนร่วมกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะกำจัดแล้วก็จัดการเรื่องโรคนี้ได้ นะต้องขยายไปถึงมหาลัยเชียงใหม่ นะครับซึ่งยังเป็นแหล่งซึ่งมีเรื่องของพยาธิไม้ตับและก็มะเร็งท่อน้ำดีอยู่ด้วยนะครับ
ท่านครับไอ้ปัญหานี้มันสะสมมานานเหลือเกินท่านมีวิธีการจะแก้ปัญหายังไงครับ
นะครับจริงก็ต้องพี่น้องประชาชนนะฮะต้องตระหนักถึงปัญหานี้นะครับผมเชื่อว่าคนอีสานทุกคนเนี่ยจะมีเพื่อนมีญาติพี่น้องป่วยเป็นมะเร็งตับ ผมเองผมมีเพื่อนเป็นคนอีสานก็เสียชีวิตเป็นหมอก็เสียชีวิตด้วยมะเร็งท่อน้ำดี ตระหนักถึงปัญหานะครับแล้วก็รู้ว่าวิธีการที่จะแก้ทำยังไงก็คือต้องไม่กินปลาดิบ นะฮะ ตอนนี้ยังดีเด็กรุ่นใหม่ของเราเนี่ยตรวจดูแล้วเนี่ยพยาธิน้อยกว่า นะคนรุ่นเก่านี่คนรุ่นเก่า40 ปีขึ้นไปเนี่ยท่านก็ต้องไปตรวจคัดกรองโดยยิ่งถ้าคนที่40 ปีขึ้นไปแล้วมีพยาธิ นะฮะแล้วก็มีพฤติกรรมกินปลาดิบเนี่ยควรไปตรวจดูตับ นะครับว่ามี มะเร็งหรือไม่ถ้ามีจะได้รีบรักษา โอเคนะ
อย่างกลุ่มเสี่ยงอย่างนี้ครับกลุ่มเสี่ยงที่มี มากที่สุดทางภาคอีสานอย่างนี้ครับ ทางท่านมีวิธีการ
ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นคนอีสานแล้วก็อยู่นะฮะอายุ40ขึ้นไปอย่างนี้เนาะ
ครับ
นะครับสองนี่อยู่ติดแหล่งน้ำ
ครับ
พออยู่ติดแหล่งน้ำก็รับประทานปลาดิบ นะครับนั้นตรงจุดนี้คือคนที่เสี่ยงสูง
นอกจากภาคอีสานเรามีที่ไหนบ้างอีกครับท่าน ภาคอื่น
ก็สระแก้วแล้วก็ภาคเหนือ ทางแถวน่านก็มีนะเชียงใหม่เชียงรายลำปางมีหมด
แล้วใต้ล่ะครับ
ทางใต้น้อยฮะเพราะว่าพยาธิเขาก็ไม่มีเขาต่ำกว่า 1% พยาธิไม้ตับภาคกลางก็ไม่ค่อยมี นะก็จะมีคนทางภาคอีสานกับทางเหนือตะวันออกบางจังหวัดเช่นสระแก้วก็คือถิ่นที่ทางคนอีสานไปนะฮะ
ครับขอบคุณมาก